นี่คือตัวอย่างรายการหนังสือเดินทางเสาร์นี้ครับ
สวัสดีครับ พี่คำสาครับ
แดเนียลหน้าตาฝรั่งมากเลยนะครับทำไมพูดภาษาไทยชัดขนาดนี้ฮะ
โอ้ขอบคุณที่พูดแบบนี้นะครับคำสารู้สึกว่าสำเนียงแดเนียลก็ตลกนิดหนึ่งนะครับ
แดเนียลมีปัญหาอะไรกับภาษาไทย
เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะ <laughs> รอเรือ ถ้าภาษาไทยไม่มีรอเรือชีวิตแดเนียลจะดีขึ้นนะครับ
รักเราเข้าโรงเรียน อันนี้แดเนียลพูดได้ไหม
แต่รักเรา
แดเนียลเคยทำงานที่สวนจิตรลดา
ครับใช่ครับ
ตามสายรายงานว่าเคยทำงานกับพระเทพ
ที่บ้านแดเนียลที่แคนาดาเราไม่มีราชวงศ์นะครับ ผมจะสารภาพนะครับ อันนั้นเป็นวันแรกที่แดเนียลเดินทางมาเมืองไทย มาจากสนามบิน ไม่รู้ว่าใครก็เป็นใคร เดินทางไปที่สวนจิตรลดา แล้วก็มีบุคคลคนหนึ่งที่ดูเป็นคนสำคัญมากเดินเข้ามา แล้วก็ทุกคน ยืนนิ่งๆ แต่ผมสงสัยว่าคนนี้น่าจะเป็นบุคคลสำคัญ แต่ทุกคนแบบเงียบไม่มีใครพูดอะไรแดเนียลแค่มองซ้ายมองขวาแล้วก็ ฮัลโหล แล้วก็เอามือออกมา สวัสดี ฮัลโหล I am Daniel ทุกคนในห้องแบบระเบิดกับหัวเราะมากเขาบอกว่า Daniel รู้ไหมว่า Daniel คุยกับสมเด็จพระเทพ ผมอายมากครับ อายมากๆ หน้าแดงมาก ผมเลยโอ้ ขอโทษ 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 แต่
มุสลิมในแคนาดากับมุสลิมในประเทศไทยนี่แตกต่างกันไหมครับ
พูดจริง ๆ นะครับ มันแตกต่างกันนิดหนึ่งคือ
ในช่วงเหตุการณ์ในวันๆที่ผ่านมาเนี่ยความคิดเห็นแตกต่างไปไหมครับเปลี่ยนไปไหมครับ
ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมรู้จักชาวมุสลิมที่เป็นคนดีตั้งแต่เดนิเอลเป็นเด็กแล้ว แต่ผมรู้ว่า ชาวมุสลิมส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ดีมากเลย รักโลก รักธรรมชาติ รักเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ดูแลดีๆก็เป็นเพื่อนกันได้ เขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีมากก็เป็นคนที่ดูแลคนรอบข้างเขา ผมเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีเรียกว่า discipline วินัยเขามีวินัยกับตัวเองมาก เป็นคนที่แบบน่าเชื่อถือ ไว้ใจได้เรียบร้อย
ผู้หญิงเรื่องของการคลุมผ้าฮิญาบ
ใช่ อันนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คนทั่วโลกเข้าใจผิด ถ้าเราไม่มีความรู้เราอาจจะไม่รู้ว่าเขาทำเพราะว่าอะไร ปัญหาคือถ้าเราไม่มีความรู้เราตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ว่าเขาทำเพราะว่าอะไร เราก็ต้องเรียนรู้
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกันทุกศาสนาทุกวัฒนธรรม
เคยทราบเรื่องของการถือศีลอดของชาวมุสลิมไหมครับ
แต่ผมเคยทำเหมือนกันนะ
ไหวไหมครับ
<laughs> หิวมากเป็นหลายวันใช่ไหมครับ
29 หรือ 30 วันนะ
ประทับใจมาก ผมก็ไม่ไหวนะครับ
เคยอ่านคัมภีร์กุรอานไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามดีๆมาก เพราะว่าผมจะสารภาพว่า อยากจะถามว่าสำหรับชาวมุสลิมชาวอิสลามทั่วๆไป ถ้าไม่เคยพบเจอกับพระเจ้า จะรู้ได้ยังไงว่ามีพระเจ้าอยู่จริงใช่
เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบกันสักครู่หนึ่งนะครับ
พลาดไม่ได้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์ 2 ทุ่มครึ่ง